เล่าให้ฟังให้พี่ๆน้องๆสื่อมวลชนฟังแล้วกันว่าทิศทางเรื่องของทั้งเศรษฐกิจและรวมไปถึงว่าโอกาสในการลงทุนในระยะต่อไปเนี่ยยังมีอะไรนะฮะภาพหลักๆที่เราจะพูดกันในวันนี้นะครับก็คือ ในในตอนต้นเนี่ยผมจะเกริ่นนำนิดเดียวนะฮะในเรื่องของแนวโน้มทิศทางเศรษฐกิจนะครับแล้วก็เรื่องของ โอกาสหรือความเสี่ยงในการลงทุนในระยะต่อไปนะครับซึ่งเรียนสรุปภาพรวมก็คือเราจะเห็นว่าทิศทางเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยจะจะก็ไม่ขยายตัวได้ไม่ค่อยดีนักและเต็มไปด้วยความเสี่ยงนะฮะแต่ว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่จะหลีดไปถึงเรื่องของการลงทุนโดยเฉพาะในเรื่องของตลาดเงินตลาดทุนนะครับแต่เราก็ยังเห็นโอกาสนิดนึงก็คือในเรื่องของการลงทุนในแง่ของอสังหาริมทรัพย์โดยเฉพาะที่ดินนะครับซึ่ง part ต่อต่อไปเนี่ยคุณสุวรรณีก็ก็ท่านก็จะได้ลงไปลึกในรายละเอียดว่างาน research ที่เราดูเนี่ยมันเป็นภาพแบบไหนนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของเราก็จับไปถึงจังหวะว่าจังหวัดไหนที่น่าสนใจโดยที่เราใช้ ข้อมูลทางทางทางด้านเศรษฐกิจมหภาคนะครับทำผ่านการ research มาก็แล้วก็พบว่า สิบหก จังหวัดที่เรา pick up มาเนี่ยมีจุดเด่นตรงไหนยังไงนะครับที่น่าสนใจยังไงนะครับภาพหลักๆที่ที่ได้เรียนนะฮะก็คือวันนี้นะครับขอเข้าในรายละเอียดหน่อยว่าภาพในเรื่องของเศรษฐกิจโลกแล้วก็ไทยเนี่ยในปีนี้จริงๆดูในเชิงของตัวเลขเนี่ยดูดีกว่าปีที่แล้วนะครับแต่ว่าจริงๆพอมองไปดูไส้ในความเสี่ยงก็มากขึ้นด้วยนะฮะอย่างโลกเนี่ยเรามองว่าปีนี้เนี่ยนะฮะภาพรวมๆเรามองว่าจะโตประมาณ สามจุดสอง นะครับก็ฟื้นตัวขึ้นกว่าปีปีที่ผ่านมาที่ที่โตประมาณ สองจุดเจ็ด นะครับภาพหลักๆเนี่ยที่ฟื้นตัวหลักๆนี่มาจากเศรษฐกิจสหรัฐเป็นหลักที่ดึงเรื่องของเศรษฐกิจโลกขึ้นไปโดยเรามองเรื่องของเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยปีนี้เนี่ยน่าจะโตประมาณ สามจุด หนึ่ง นะครับโตโตจะมากกว่าปีที่แล้วที่โตอยู่ที่ประมาณสอง สองจุดสี่แถวๆนั้นนะครับที่อื่นๆก็ฟื้นตัวบ้างแต่ว่าที่ที่ค่อนข้างน่ากังวลต่อก็คือในเรื่องของ เศรษฐกิจกำลังพัฒนาโดยเฉพาะจีนเนี่ยชะลอตัวลงอย่างต่อเนื่องปีนี้เรามองว่าจะโตเจ็ดนะฮะจากปีที่แล้วที่โตประมาณ เจ็ดจุดสี่ นะฮะแล้วก็จะค่อยๆลงต่อเนื่องฮะบางสไลด์อาจจะเป็นสไลด์เสริมนะครับที่ที่ที่เรานำมาเพิ่มเติมให้เห็นนะครับ ภาพรวมๆก็เลยว่าปีนี้เนี่ยโลกเนี่ยโตขึ้นแต่ถามว่ามีความเสี่ยงไหมก็มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นด้วยนะฮะหลักๆก็คืออย่างแรกก็คือเศรษฐกิจประเทศกำลังพัฒนาอย่างจีนแล้วก็ในเอเชียเนี่ยก็มีความเสี่ยงว่าจะค่อยๆชะลอลงนะฮะตัวที่สองก็คือเราเห็นเรื่องของราคาสินค้าโภคภัณฑ์โดยเฉพาะน้ำมันเนี่ยลงมากนะครับถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยที่น้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะฮะน้ำมันน้ำมันดิบนะต่อปีนี้เหลืออยู่ประมาณ สี่สิบห้าสิบ ในไตรมาสแรกซึ่งทั้งปีเนี่ยเรามองว่าอยู่ที่ประมาณหกสิบห้าเนี่ยตัวนี้ก็เป็นสัญญาณอีกตัวหนึ่งเหมือนกันที่บ่งชี้ว่าเศรษฐกิจโลกชะลอลงนะครับเพราะ demand ที่น้อยลงด้วยส่วนตัวที่สามเราเห็นเรื่องของสงครามค่าเงินที่กำลังมีเกิดขึ้นในตอนนี้และกำลังจะมีความรุนแรงมากขึ้นในระยะต่อไปนะครับ นี่คือภาพของโลกส่วนภาพของไทยนะฮะอย่างตัวเลขภาพโดยรวมที่เรามองมาประมาณการเราก็ยังอยู่ที่ สามจุดเจ็ด ในปีนี้นะครับก็ฟื้นตัวขึ้นจากปีที่แล้วที่ ศูนย์จุดเจ็ด นะฮะ แต่ว่าภาพเนี่ยสาเหตุที่มันฟื้นตัวขึ้นก็แน่นอนชัดเจนว่าการเมืองมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับปีที่แล้วการเมืองนี่ไม่ชัดเจนจนกระทั่งผ่านไปครึ่งปีหลังแต่ปีนี้ความการเมืองนี่ชัดเจนมากขึ้นก็เป็นส่วนช่วยแล้วก็ตามประมาณการที่เรา นำมาจากสมมติฐานจากทางรัฐบาลว่ามีการเรื่องของการลงทุนเรื่องของการเบิกจ่ายนะฮะก็จะทำให้เรื่องของทั้งการลงทุนนะครับแล้วก็การบริโภคเนี่ยทั้งภาครัฐและเอกชนฟื้นขึ้นบ้างนะฮะแล้วเราก็มองเรื่องของการส่งออกเนี่ยอาจจะฟื้นขึ้นบ้างด้วยโดยที่โดยที่เรามองการส่งออกเนี่ยโตขึ้นประมาณ หนึ่งจุดห้า ในปีนี้นะครับจากปีที่แล้วที่ติดลบ ศูนย์จุดสาม แต่ภาพทั้งหมดเนี่ยเรียนตามตรงว่ามันก็เต็มไปด้วยความเสี่ยงเช่นเดียวกันเพราะว่าถ้ามองตัวเลขสองเดือนแรกนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการบริโภคการลงทุนการใช้จ่ายภาครัฐการส่งออกทุกตัวเนี่ย เป็นศูนย์หรือติดลบทั้งสิ้นนะครับผมภาพก็เลยค่อนข้างจริงๆก็เลยค่อนข้างน่ากังวลนะฮะการใช้จ่ายภาครัฐก็เห็นสัญญาณการเบิกจ่ายที่ยังยังชะลอตัวอยู่ในระดับต่ำนะครับผมเรื่องของการส่งออกที่ก็ติดลบมาในในสองเดือนแรกของปีนี้นะครับผมภาพรวมๆฉะนั้นภาพโดยรวมเนี่ย บริโภคลงทุนเองก็ไม่ฟื้นนะฮะก็ก็ยังปริ่มน้ำอยู่ที่ศูนย์ภาพโดยรวมก็เลยถือว่ายังเป็นค่อนข้างเต็มไปด้วยความเสี่ยงนะครับแต่สิ่งที่ถือว่าเป็นความเสี่ยงในระยะต่อไปโดยเฉพาะเป็นปัจจัยเสี่ยงในด้านการลงทุนด้วยนะฮะเราเห็นสี่ตัวด้วยกันนะครับตัวแรกคือเราเห็นเรื่องของสงครามค่าเงินในโลกในปัจจุบันนี้นะฮะโดยมีธนาคารกลางกว่า ยี่สิบเอ็ด ธนาคารแล้วเนี่ยที่มีการผ่อนคลายนโยบายการเงินนะฮะไม่ว่าจะเป็นการลดดอกเบี้ยหรือว่าการที่จะลดค่าเงินเองนะครับเราเห็นเรื่องของสวีเดนเราเห็นเรื่องของตัวสวิตเซอร์แลนด์นะฮะที่ที่ลดค่าเงินไปนะครับผมเราเอ่อที่ที่ลดดอกเบี้ยไปนะครับโดยดอกเบี้ยในประเทศในแถบยุโรปเนี่ยติดลบทั้งนั้นดอกเบี้ย นโยบายนะครับเป็นดอกเบี้ยที่ติดลบ อี ซี บี ก็ตัวธนาคารกลางของยุโรปก็ติดลบนะครับนั่นก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้แบงก์ชาติหลายที่ทั่วโลกรวมถึงแบงก์ชาติไทยเนี่ยในทางปฏิบัติก็จำเป็นต้องลดดอกเบี้ยด้วยในในการประชุมเมื่อเดือนมีนาที่ผ่านมานะครับผมตัวที่สองที่เราเห็นก็คือเราเห็นเรื่องของเศรษฐกิจไทยที่ยังเปราะบางนะครับผมเราเห็นสัญญาณของการที่เงินฝืดเกิดขึ้นนะครับถึงแม้ว่าหลายที่จะบอกว่าอาจจะไม่ใช่เงินฝืดเนี่ยแต่เราไปมองดูเรื่องของสัญญาณจากภาคการเงินนะครับอย่างสไลด์ต่อไปที่ที่นำมาเสริมให้ให้ดูเนี่ยเราเห็นทุกครั้งนะฮะปกติเนี่ยถ้าเศรษฐกิจโดยในช่วงปกติเนี่ยการขยายตัวของสินเชื่อกราฟบนด้านขวา ซ้ายมือบนเนี่ยนะครับจะเห็นการขยายตัวสินเชื่อเนี่ยจะสูงกว่าเงินฝากก็คือเส้นสีน้ำเงินเนี่ยสูงกว่าเส้นสีแดงนะฮะแต่จะมีช่วงที่เป็นช่วงที่เศรษฐกิจชะลอตัวเนี่ยนะฮะมากๆเนี่ยนั่นคือช่วงสึนามินะฮะช่วงวิกฤตการเมืองตอนตอนปี ศูนย์หกศูนย์เจ็ด นะฮะอันนี้ย้อนไปสิบปีที่ผ่านมานะฮะแล้วก็รวมไปถึงวิกฤตซับไพรม์ที่ผ่านมาจะเห็นเรื่องของการที่สัญญาณของ เงินฝากเนี่ยสูงกว่าสินเชื่อนั่นแปลว่าอะไรถ้าพูดง่ายๆนั่นแปลว่าคนเนี่ยยังพอมีเงินอยู่แต่ไม่รู้เงินจะเอาไปไหนนะครับทำให้ดอกเบี้ยถึงถึงต่ำแล้วก็ยังต้องเอาเงินไปฝากนะครับมองในภาพหนึ่งก็คือเงินมันมีการฝากเงินมันมีมากกว่าการที่ความต้องการเงินที่เอาไปในการลงทุนก็พูด พูดได้ว่าเป็นสัญญาณของเงินฝืดในระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับอันนี้คือคือสาเหตุที่สองที่เราเห็นนะครับผมประเด็นที่สามก็คือเรามองว่าในในในปลายปีนี้นะครับไตรมาสสามไตรมาสสี่เนี่ยเราจะเห็นสัญญาณการขึ้นดอกเบี้ยค่อนข้างชัดเจนขึ้นนะครับของทางธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าทางเฟดนะฮะสาเหตุหลักๆก็เพราะว่าเศรษฐกิจของเขาเนี่ยฟื้นขึ้นในระดับหนึ่งแล้วล่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้เรื่องของไอ้ตัวภาค ภาคตลาดแรงงานนะครับเราเห็นสัญญาณของการอัตราว่างงานในลดลงต่อเนื่องการจ้างงานเพิ่มก็เพิ่มขึ้นต่อเนื่องไอ้ตัวนี้เนี่ยทำให้เฟดเนี่ยเขาก็กังวลว่าในที่สุดมันอาจจะนำไปสู่เรื่องของเงินเฟ้อจากเรื่องของ การจ้างงานได้นะฮะก็เลยจำเป็นต้องขึ้นดอกเบี้ยแต่เขาก็คงขึ้นดอกเบี้ยอย่างช้าๆนะครับซึ่งเมื่อขึ้นดอกเบี้ยแล้วทุกครั้งที่เกิดการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยตลาดเงินตลาดทุนเนี่ยจะจะ perform ไม่ดีนะครับจะจะมีสัญญาณที่จะ การการฟื้นตัวเนี่ยการขยายตัวเนี่ยจะลดลงนะครับทุกที่ในช่วงที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นปี สองพันสี่ หรือปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ในช่วงที่ผ่านมานะครับซึ่งภาพของไทยเนี่ยก็น่าจะเป็นในทิศทางที่คล้ายกันด้วยนะครับ ประเด็นสุดท้ายก็คือในเรื่องของหนี้ครัวเรือนรวมไปถึงเรื่องของความเสี่ยงเรื่องของเสถียรภาพการเงินของไทยเองเนี่ยที่ยังค่อนข้างน่ากังวลหนี้ครัวเรือนที่พุ่งขึ้นสูงที่ เร็วที่สุดในโลกนะครับมันมีงานวิจัยของ McKinsey เนี่ยเขาบอกว่าในปีช่วงเจ็ดปีที่ผ่านมาตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด ถึงปี สองพันสิบสี่ นะฮะช่วงนั้นเนี่ยไอตัวเรื่องของหนี้ครัวเรือนเราเพิ่มขึ้นมากนะครับเพิ่มขึ้นเร็วที่สุดในในโลกประมาณยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี นะครับซึ่งไอตัวนี้เนี่ยมันเป็นส่วนทำให้แบงก์ชาติก็กังวลเมื่อแบงก์ชาติกังวลเนี่ยโอกาสในการที่จะลดดอกเบี้ยมากที่จะเพื่อที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะต่อไปก็ทำได้ยากนะครับถึงแม้ว่ามันจะมีรูมที่สามารถให้ลดได้ก็ตามนะครับนอกจากนั้นเนี่ยความเสี่ยงในเรื่องของแบงก์ในเรื่องของ เอ็น พี แอล ที่เริ่มมีแนวโน้ม ปรับตัวขึ้นบ้างนะฮะโดยเฉพาะในในฝั่งหรือหรือทรงตัวโดยเฉพาะในในฝั่งของสินเชื่ออุปโภคบริโภคเนี่ยก็เป็นสิ่งที่น่ากังวลเช่นกันก็เลยทำให้เรามองว่าแบงก์ชาติเนี่ยค่อนข้าง ทำใจลำบากในการที่จะลดดอกเบี้ยนะครับฉะนั้นลดดอกเบี้ยก็ยากขึ้นดอกเบี้ยก็ยากนะครับภาพโดยรวมจึงเป็นอย่างนี้นะฮะเราก็เลยมองว่าในระยะต่อไปเรื่องของการลงทุนในตลาดเงินตลาดทุนเนี่ยยังค่อนข้างน่าน่ากังวลนะฮะอย่างเรื่องของตลาดหุ้นเนี่ยนะฮะเราพบว่า ภาพของดัชนีตลาดหุ้นเราเนี่ยมันวิ่งไปพร้อมกับดัชนีของ ของอเมริกานะฮะดาวโจนส์เนี่ยนะในช่วงสิบกว่าปีที่ประมาณเกือบเกือบสิบปีเนี่ยค่าความสัมพันธ์เกือบเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วหลายคนก็มองกันชัดเจนว่าหุ้นอเมริกาเนี่ยค่อนข้าง high แล้วนะฮะแล้วเมื่อเฟดขึ้นดอกเบี้ยปั๊บหุ้นจะปรับลดลงนะฮะมันก็มีความเป็นไปได้ว่าแต่ในเรื่องของหุ้นของไทยก็จะลดลดลงเช่นเดียวกัน อันที่สองในเรื่องของตลาดพันธบัตรเราก็ยังมองว่ามันก็ยังมีความกังวลนะฮะถึงแม้ว่าการที่เฟดขึ้นดอกเบี้ยแน่นอนว่ามันก็จะมีเงินที่ไหลกลับไปยังสหรัฐนะฮะซึ่งจะอาจจะทำให้ในเรื่องของไอ้ตัวเลขพันธบัตรเนี่ยตลาดพันธบัตรเนี่ยเงินหลุดออกไปได้นะครับผมอันที่สามหรือหรือตลาด commodity อย่างทองคำเนี่ยเราก็อันนี้เห็นกันดีว่าราคามันตกลงค่อนข้างเยอะในช่วงที่ผ่านมานะครับเพราะว่าทองคำเนี่ยมันดูเอาไว้ประกันเงินเฟ้อเงินเฟ้อเป็นเงินฝืดอย่างนี้ก็ราคาก็ลดลงแต่สุดท้ายสิ่งที่เราเห็นอยู่ก็คือในเรื่องของที่ดินนะครับเราเห็นว่าในช่วงที่ผ่านมาแม้ว่าเศรษฐกิจโลกจะเป็นยังไงเศรษฐกิจไทยจะเป็นยังไงแต่ราคาที่ดินมันก็ steady up นะฮะค่อยๆขึ้นอย่างเรื่อยๆนะครับซึ่งซึ่งสาเหตุนี้มีหลายประการซึ่ง จะขอ ส่งต่อให้ทางคุณสุวรรณีได้ได้พูดในรายละเอียดต่อไปครับครับ
จาก research ที่ทางดรได้ทำเอาไว้นะคะทางทีมงานเราเองซึ่งเป็นส่วนงานที่อยู่ทางด้านอสังหาริมทรัพย์นะคะก็ได้นำข้อมูลดังกล่าวเนี่ยมาวิเคราะห์แล้วดูถึง ความเป็นมาหรือความเป็นไปได้ที่จะเกิด โอกาสในการลงทุนในจุดนี้ได้นะคะจากที่ดรได้พูดไปแล้วเมื่อกี้เนี่ยนะคะในเรื่องของ เงินฝืด นะคะในช่วงที่บอกบอกว่า เงินตอนนี้มีคนเงินเหลือแต่ไม่รู้ที่จะลงทุนตรงไหน นะคะ ประเด็นตรงนี้แหละค่ะที่เราจับเข้ามาได้ว่าแล้วกรณีที่เรามาบอกเขาแหละว่ามันยังมีส่วนอื่นมีทางเลือกอีกบางประเภทที่คุณจะใช้ในการลงทุนได้ถ้าณวันนี้คุณยังไม่ได้ได้ยังไม่ได้ทำนะคะจากตัวเลขที่โชว์อยู่ณตอนนี้ก็คือว่าการลงทุนเนี่ยมีอยู่ในอยู่หลายๆที่นะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านเงินฝากไม่ว่าจะเป็นทางด้านบอนด์ หรือการซื้ออสังหาริมทรัพย์ในประเภทต่างๆหรือแม้แต่การเข้าไปลงทุนประเภทของ property fund นะคะก็จะเห็นได้ว่าตัวหนึ่งดัชนีราคาที่ดินเนี่ยนะคะ อยู่ที่ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขนี้เนี่ยเป็นตัวเลขที่เก็บภายในสองปีที่ผ่านมานะคะ ทุกตัวของการลงทุนที่เห็นอยู่เนี่ยมี return ที่เกิดขึ้นทั้งนั้น แต่วันนี้ที่เราอยากจะมุ่งเน้นเข้าไปก็คือว่าให้โอกาสทางด้านอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเป็นทางเลือกของคุณที่คุณควรจะเริ่มมาพิจารณากันจริงจังได้แล้ว นะคะจากตัวเลขที่ปรากฏ ปัจจัยอะไรบ้างที่เราคิดว่าณวันนี้มาส่งผลให้ว่า เราจะมาคิดว่ามันสนับสนุนในการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ในปัจจุบัน นะคะตัวในข้อแรกก็คือว่าการขยายตัวของตัวเมืองที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นหรือ urbanization ประโยคนี้คงได้ยินกันมาหลายปีแล้วนะคะในช่วงที่ผ่านมาเนื่องจากมันมีโครงการของรัฐที่มีการขยายตัวอยู่ตลอดเวลาแต่ action จริงที่เกิดขึ้นเนี่ยเพิ่งจะเกิดขึ้นภายในประมาณสามปีที่ผ่านมานะคะอย่างชัดเจนและเห็นได้การขยายตัวนะคะส่วนประเด็นที่สองก็คือนโยบายของภาครัฐนะคะในการลงทุนแล้วก็โครงการสนับสนุนต่างๆนะคะจะเห็นได้ว่านโยบายภาครัฐเนี่ยเป็นกรอบที่วางไว้ขั้นต่ำมาประมาณห้าปีไม่ว่าจะทางการขยายโซนนิ่งหรือว่าเขตจำกัดพิเศษต่างๆนะคะแต่ action ที่เกิดถ้าถามไปแล้วเริ่มเกิดจริงจังเนี่ยประมาณสองปีที่ผ่านมานะคะ ส่วนในอีกปัจจัยหนึ่งที่เรามองไปก็คือเรื่องของปริมาณที่ดินที่มีจำกัดถ้าพูดไปแล้วประเทศไทยเองเนี่ยก็มีพื้นที่อยู่ประมาณ ห้าแสนหนึ่งหมื่นสามพัน กว่าตารางกิโลเมตรเนี่ยนะคะตัวเลขนี้เนี่ย supply เรามีอยู่แค่นี้แต่คนที่อยู่ในประเทศก็ยังมีเพิ่มขึ้นลดลงเปลี่ยนไปย้ายออกย้ายเข้ากันเพราะฉะนั้นการหมุนเวียนตรงนี้ก็ยังมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา นะคะ ส่วนอีกส่วนส่วนอีกปัจจัยหนึ่งที่สนับสนุนว่าทำไมการลงทุนของอสังหาริมทรัพย์ในช่วงเวลานี้ถึงน่าจะเป็นช่วงจังหวะที่ดีก็คือราคาประเมินที่ดินปัจจุบันได้มีการรีวิวใหม่ทั้งประเทศนะคะแล้วก็จะประกาศใช้ในปีหน้าซึ่ง ตรงนี้เองเนี่ยก็จะมีการขยับขึ้นของราคาประเมินโดยรวมเฉลี่ยทั่วประเทศตอนนี้เห็นตัวเลขแล้วอยู่ที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะอย่างไรก็ตามบางบางที่เนี่ยได้มีการขยับตัวไปแล้วก็จริงสูงถึงประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีในในในบริเวณที่ดินที่ อยู่ในตัวเมืองหรืออะไรเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นการขยับตัวเลขเนี่ย ถ้ารอให้จนถึงปีหน้านั่นหมายความว่าคอสบางอย่างก็จะตามกันขึ้นมานะคะ
อาจจะอ่อนค่าลงกว่าระดับปัจจุบันแล้วก็ช่วยในเรื่องของการส่งออกได้บ้างรวมไปถึงเป็นการส่งสัญญาณความเชื่อมั่นมากขึ้นว่าเออภาครัฐนี่เข้ามาช่วยเหลือทางด้าน ภาคธุรกิจและก็เศรษฐกิจด้วยการลดดอกเบี้ยครับครับ ราคาสินค้าเกษตรทั้งมันเป็นเรื่องราคาที่ตกต่ำมันเป็นราคาของทั้งโลกนะครับก็ค่อนข้างพูดตรงๆว่าก็ก็ทำได้ยากแก้แก้ได้ยากเหมือนกันเพราะว่า demand ของทางจีนที่ผ่านมาเราเห็นสัญญาณของจีน demand เนี่ยเพิ่มมากขึ้นก็ทำให้ยางเนี่ยราคาราคาพุ่งขึ้นที่ผ่านมาฉะนั้นในช่วงต่อไปเนี่ยสิ่งที่น่ากังวลก็คือเรื่องเกษตรเนี่ยคงคงทำ คงทำลำบากนะครับว่าอาจจะถ้าทางแก้คงต้องเป็นในเรื่องของระยะยาวแทนในเรื่องของการจัดระบบชลประทานให้ดีนะครับแล้วก็ช่วยเหลือเรื่องของนโยบายประกันราคาหรืออะไรเนี่ยอาจจะเป็นได้เพียงเพียงชั่วคราวนะครับแต่ระยะยาวนี่คงต้องมีการปรับไปสู่ตัวเรื่องของการเพาะปลูกอื่นๆที่มีความ demand มากขึ้นหรือว่ามีการ move up value chain ว่าสามารถที่จะไปดูในเรื่องของ ยางแทนที่จะเป็นยางแผ่นดิบก็มีการพัฒนายางเป็นในรูปแบบอื่นๆถุงมือยางหรือ เรื่องของยางรถยนต์อะไรก็อาจจะช่วยได้ระดับหนึ่งครับครับคือเรียนตรงๆก่อนว่าเรามองว่าปีนี้นะฮะมุมมองกลางของเราก็คือว่าดอกเบี้ยน่าจะคงอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า จนถึงสิ้นปีนะครับแต่ว่าเรื่องของการที่จะมีการปรับ ลงได้อีกหรือเปล่าเนี่ยก็ถ้าลงมันก็จะยิ่งช่วยในเรื่องของเศรษฐกิจซึ่งเป็นไปได้ว่าสิ่งที่ทางแบงก์ชาติรวมถึงกนง.อาจจะลงมาดูชัดๆอีกทีหนึ่งก็คือในการประชุมในเดือนเมษายนว่าสามารถที่จะช่วยปรับลดได้หรือเปล่านะครับซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยค่าเงินบาทก็คงอาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะแข็งขึ้นอีกเพราะว่าการอัดฉีดเม็ดเงินมากขึ้นมากขึ้นของทาง อี ซี บี ก็เป็นส่วนทำให้ในเรื่องของการ ค่าเงินเนี่ยอาจจะมีแนวโน้มว่าจะแข็งค่าขึ้นในระยะต่อไปการเข้าไปลดดอกเบี้ยตรงนั้นมันก็เป็นส่วนช่วยได้ระดับหนึ่งครับ ขึ้นครึ่งปีหลังนะฮะก็คือมองว่าเงินเฟ้อเนี่ยจะจะปรับขึ้นคือทั้งปีเรามองเงินเฟ้อประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับผมครึ่งปีแรกเนี่ยติดลบนิดหน่อยนะครับแล้วก็ครึ่งครึ่งปีหลังเนี่ยเป็นบวกหน่อยๆประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับแต่อันนี้ก็คือเราเรามี assumption โดยว่าราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกเนี่ยจะค่อยๆปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับเป็นจาก ไตรมาสหนึ่งที่ห้าสิบแล้วก็เป็นหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบนะครับแต่ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะขึ้นไม่ถึงนั้นเพราะเศรษฐกิจค่อนข้างชะลอตัวโดยเฉพาะเศรษฐกิจจีนเนี่ยมันจะส่งผลให้เรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยไม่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 ปรับขึ้นซึ่งถ้าเมื่อเป็นอย่างนั้นจริงประกอบกับเรื่องของเศรษฐกิจที่ยังไม่ฟื้นเนี่ยก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าแบงก์ชาติสามารถที่จะปรับลดดอกเบี้ยได้ในในช่วงนั้นด้วยครับ